ซูชิ ยี่สิบหก ชิ้นกัดคำแรกคือหวานเลยทุกคน นี่คำต่อไปผมจะกินกับวาซาบิเยอะจริงนะเนี่ย สวัสดีครับผมสไตล์เนาะ และนี่ครับทุกคนวันนี้ผมมากินซูชิ ยี่สิบหก ชิ้นครับทุกคน อ่ะ เป็นยังไงเรามาดูกันครับ นี่เลยครับจานแรกทุกคน จานนี้จะเป็นพวกแซลมอน หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ แล้วก็นี่ครับจานที่สองจะเป็นไข่หวานปูอัดแฮมอะไรแบบนั้นนะครับทุกคน อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับผมหิวละ ผมเริ่มที่ไข่หวานกันแล้วกัน น่ากินดี มีหลายอันด้วย นี่ไข่หวานครับ น่ากินไหมทุกคน แบบสีเหลืองสวยเลยอ่ะ กินเบาๆเลย อืม อร่อยอะไข่หวานไม่หวานมาก นี่คำต่อไป หวานแล้วกัน ผมใส่วาซาบิด้วยดีกว่า นี่วาซาบิใส่ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวมันแสบจมูกเกินไป อ่ะแล้วก็จิ้มโชยุเลย นี่เลยครับทุกคน อืม วาซาบิชัดเลยแต่มันยังไม่ฉุนมากนะเพราะผมใส่ไม่เยอะ มาลองจานปลากันดีกว่าแซลมอนก่อนเลย นี่ชิ้นนี้ลายมันสวยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ นี่เราต้องจิ้มโชยุแล้วก็เข้าปาก อืมกัดคำแรกคือหวานเลยทุกคน เนื้อปลาสดหวานมันไม่คาวเลย แต่มันแบบมันไม่ได้มันจนเลี่ยนนะ ไข่หวานนี่ดีกว่า ใส่วาซาบิเข้าไปด้วย ก็จิ้มโชยุ อืม วาซาบิขึ้นจมูกอะ มันอร่อยดีนะทุกคน ไข่หวานมันจะหวานหวานใช่ไหมล่ะ แล้วเราจิ้มโชยุมันก็เค็มๆใส่วาซาบิแล้วก็แบบมีฉุนๆเผ็ดๆนิดนึงดีเลย นี่ทุกคนเอาชิ้นนี้ต่อเลยเขาบอกว่าเป็นหอยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหอยอะไร วาซาบิเยอะไปหน่อย อะไรต่อดีอ่ะ อ่ะเมื่อกี้กินหอยแล้ว ก็กินหอยต่อดีกว่าเนาะ นี่อันนี้เลยทุกคน เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ราดซอสเผ็ดนะครับทุกคน แต่ไม่รู้เผ็ดจริงไหมเรามาลองกัน คำนี้ไม่ใส่วาซาบิก่อนแล้วกัน คนดูนะ คือแบบสดมากทุกคน กลิ่นความคาวอะไรแบบนี้ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่แบบรสชาติหอยเต็มๆ ไม่มีทราย ผมรู้สึกว่าโอเคเลยร้านนี้ ไส้กรอกต่อดีกว่า เอา basic basic มั่ง แล้วก็ใส่วาซาบิเข้าไปด้วย จิ้มโชยุด้วย อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ค็อกเทลนะครับ อืม ผมรู้สึกเฉยๆนะนี่แบบมันไม่ได้มีรสอะไรมากอะรู้สึกแค่รสซอส ไม่ได้รู้สึกถึงรสไส้กรอกอะไรเลย แต่ว่าก็โอเคนะครับ ก็กินได้ เราลองแซลมอนแล้ว ลองหอยแล้ว มาลองกุ้งกันบ้างดีกว่า เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน เพราะตัดหางกุ้งมาให้ด้วยทุกคน มันก็กินง่ายเนาะ แต่ว่าผมชอบแบบมีหางกุ้งมากกว่า มันดูแบบ อืม อันนี้ก็สดเหมือนกันนะ ไม่มีความคาวเลย แล้วก็กุ้งเด้ง นี่คำต่อไปผมจะกินกับวาซาบิขนาดนี้เลย เอาชิ้นไหนดีนะ อืม ชิ้นไหนดี เออ เอาไข่หวานแล้วกัน นี่เลยครับวาซาบิเน้นๆเลย จะตายไหมเนี่ย อ่ะ เอาไงก็เอากัน ผมว่าผมไหวนะ ผมไหวผมไหวชิ้นอื่นต่อเลย เอาชิ้นนี้แล้วกัน มันน่าจะเป็นแฮมนะ โอ้ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม อร่อยเนาะ มันอร่อยกว่าไส้กรอกอะแบบแฮมมันมีรสชาติกว่าไส้กรอกอะเนาะ เอากุ้งดีกว่า ใส่วาซาบิไปเยอะๆเลย เยอะจริงนะเนี่ย เยอะกว่าคำเมื่อกี้อีกอะ วาซาบิเยอะไปหน่อย โอ้ยขอกินน้ำหน่อย พอกินน้ำแล้วมันจะรู้สึกซ่าๆที่ลิ้นอ่ะก็ก็ดีนะ <coughs> ต่อดีกว่า นี่ครับทุกคนอันนี้จะเป็นก้ามปูนะครับ เป็นก้ามปูแบบไส้กรอกก้ามปูอะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่ะมาลองกันว่าอะไร โอเคนะมันจะมีความแบบกลิ่นปูแล้วก็มีความเหนียวเหนียวกว่าไส้กรอกปกติเขาจำลองแบบรสชาติปูมาเลยเนาะอ่ะแซลมอน burn ต่อเลยคำนี้ผมใส่วาซาบิเลยดีกว่าใส่ไม่ต้องเยอะมากนี่จิ้มโชยุด้วยนี่ครับแซลมอน burn ไฟครับน่ากินมากน่ากินจริง แซลมอนแบบ burn ไฟรู้สึกมันจะหอมกว่านะอืมกุ้งดีกว่าอันนี้จะเป็นแบบ burn ไฟมานะครับเขาก็เลยให้หางกุ้งมาด้วยมีความหอมๆอ่ะลองกัน ชิ้นนี้มันจะแบบหอมกว่ากุ้งอีกชิ้นนึงครับทุกคนอีกชิ้นนึงมันน่าจะเป็นกุ้งต้มหรือว่ากุ้งอบอะไรแบบนี้นะทูน่าบ้างแล้วกันนี่น่ากินไหม อืมเนื้อทูน่าละเอียดแล้วก็แบบหอมหอมหวานหวานเนาะมาชิ้นนี้ต่อแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วเขาบอกผมแล้วนะ โอเคนะ ใส่วาซาบิเข้าไป มีปลาหมึกด้วยทุกคนผมลืมไปเลยนี่เขาจะบั้งมานะครับแล้วก็ราดซอสมา อืมกรอบมาก อ่ะแซลมอนต่อเลยนี่ละกัน นี่แซลมอนสดนะครับจิ้มโชยุเออทุกคนผมเคยได้ยินมาด้วยว่าเขาบอกว่ากินซูชิอ่ะให้เอาด้านปลาลงนะแบบกินยังไงวะนี่แบบนี้มั้ง อืม ผมว่าผมไหวนะมันอร่อยดีนะทุกคน วาซาบิโดนลิ้นก่อนเพื่อนเลยก็โอเค ก็โอเค ไข่หวานต่อดีกว่า อืมอร่อยกว่าวาซาบิเยอะเลยแล้วก็อันนี้ปูอัดครับ เมื่อกี้ผมจิ้มวาซาบิไปด้วยนะ อืม โอเคนี่ครับแซลมอนสดชิ้นสุดท้าย เนื้อแซลมอนคือหวานฉ่ำมากนี่ทุกคนเหลือแค่นี้แล้วเหลือสี่ชิ้นเนี่ยจากยี่สิบหกชิ้นอ่ะเหลือแค่สี่ชิ้น อ้วนแน่เลย มาเอากุ้งก่อนแล้วกันกุ้ง burn ไฟชิ้นสุดท้ายของผม อร่อยนะเนี่ยอ่ะมากินหอยกันต่อเลยนี่เดี๋ยวผมคีบออกมาให้ดูดีกว่าว่าตัวใหญ่แค่ไหนนี่ครับ ตัวใหญ่มากคือตัวบุลลุ่มสดมากทุกคนดูดิสีแบบสวยมาก นี่ตัวบุลลุ่มเลยดิ้งดึงดังเลยกินกัน วันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์คือชนะเลิศอ่ะผมชอบที่สุดเลยในวันนี้อร่อยมากอ่ะไข่หวาน เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยแซลมอน burn ไฟกัน อืม โอเคนี่เลยครับแซลมอน burn ไฟอร่อยมากหอมมากอ่ะ นี่ อืมอร่อยหอมหวาน อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Stylenot